อืมพุ่นนะ อืม พุ่นนะหน่อบักใหญ่เลยจ้ะ อุ้ยสะใจมากเสียง เอาเข้ารถ เด้ อืม อุ้ยหน่อขาวๆ สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง เช้านี้พากันเข้าป่าหน่อไม้จ้า พากันมาหาหน่อไม้แต่เช้าเลย มากับบรรยากาศอึมครึม เหมือนว่าพายุเข้าเนาะ เมื่อคืนฝนตกเบิดคืนจ้ะ ในทุ่งไร่ทุ่งนามีน้ำขังเลยแหงอีหลี แต่บ้านสาวติ๊กบ่มีอึ่งเด้อพี่น้องก็ว่าไปหาจับอึ่งในสาวติ๊กบ่มีจ้ะ
ครับสวัสดียามเช้า
บ่าวเคนก็อาการดีขึ้นแล้วเด้อจ้ะอุ้ยบ่าวเคนปลาไล่ชวบกันพวก เด้เบิ่งหน้าบ่าวเคนกะ
ปลาน้อยปลาน้อย
ลดลงหลายแล้วจ้ะ
ถูก
ทุเลาลงหลายแล้วแต่ยังบ่หายร้อยเปอร์เซ็นต์คือพี่น้องเว่าหั่นแหละ อาการไอ้ ปวดเหงือกปวดฟันเนี่ยมันอยากนานถ้าได้เป็นกระทรมานมันอยากนานแน่ นี่จ้ะป่าหน่อไม้ของเฮา ไปไปลุยกันเลยไปลุ้นกันจ้ะ ว่ามื้อนี้เฮาสิมาอยู่บ่ บ่ได้มาหลายมื้อแล้วได้ป่าหน่อไม้นี่ นี่เล็ก โอ้ พอแต่ย่างเขามาก็หมานเลยจ้า ขอให้มันหมานเด้อมือนี่ พี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเคนสาวติ๊กน้ำเนเด้อจ้า ไปลุยกันต่อ ทางทางเข้าไปจ้ะ สุมหน่อไม้อยู่ข้างใน ฝนคักขนาดเลยบ้านพี่น้องตกอยู่บ่จ้าเมื่อคืนนี่ มือนี่น่าจะโตอีกจักเวลาใด บ่าวเคนทางเข้าไป จักหน่อบ่าวเคน
อืมเรื่องนึง
ไปเข้าไปเบิ่งนำกันจะว่าสิมีจักหน่อ เข้าป่าไผ่แล้วมันก็จะมืดมืดจักหน่อยเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว จับถ่ายตากล้องเข้าไปนำ ชึบ โอ้ยกิ่งไผ่เกาะหัวตากล้อง เดี๋ยวเจอแล้วหนึ่ง ซูมก่อน อยู่ไกลโพดบ่เห็น จับอีกก็ โอ้ยพี่น้องแป๊บนึงเด้อ หญ้าพันขาไว้สิก้าวไปวันนี้โอ้ย จักอีหยังดอก ก้มก็ก้มยาก มาบัดนี้ อืม ผูอีกหน่อนึง ลองเห็นบ่ผูตะปลายสอง อีกหน่อนึงผูเห็นบ่ สาม แล้วก็อีกหน่อนี้ นี่สี่ เอาโอเค มาแล้วหน่อสีชมพู ผูอีกหน่อนึง ใจฝนมันแห้งจะออก แต่คนหาก็หลายหลายด้วยจ้ะ เพิ่นก็คือสิบ่เอาทุกกอดอกเนาะ ก็ต้องรอดหูรอดตาเพิ่นมั่งแบบนี้แหละ กอเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยหอยเพิ่นเอาเพิ่นซับเอา หอย น้อยสักหน่อยเห็นแต่ปลาย น้อยแหงบ่
เออเป็นตะปูอยู่
อืมน้อยละเว้นจ้า พี่น้องจ้าเบิ่งหน่อนี่งามงามบักใหญ่เลย อืมพุ่นนะ อืม พุ่นนะหน่อบักใหญ่เลยจ้ะ งามคัก แต่ว่า ผู้เบิ่งร่องรอยเพิ่นขุด เพิ่นบ่ค่อยถมเลยเนาะบอกเคนเนาะ
อืม
โอเคสติ๊กหานี่ถมเด้ อืมพุ่นนะ
แมงอยู่ตรงหัวแมงบักไง
โอ้แหนงบักใหญ่เลย <coughs> เมื่อกี้นี่ก็มีคนมาหานำผู้นึงเพิ่นย่างเขาในละ อุ้ยสะใจมากเสียง และหมาน
เราติดอยู่นี่เนี่ยอืม
อืม บอกไผหมานมันพี่น้องเอ้ยมีแต่มันน้อยบอกบอกเคสเอาได้ปะ เอาเอารถ แหละหมานไผหมานมัน นี่นี่บอกเคนอีกแหนงนึง นี่ดิเต็มลำนี่ สองแหนงว่าเป็นแหนงนึง
ที่ใด
นี่เด้ หน้ากล้องเลยนี่เออ ใส่อีกแหนงนึง <laughs> น้ำฝน หล่นลงใส่ปานถึกฝน ไป เสาะแสะหาแบบนี้ แหนงพี่น้องจ๋า แหนงบักใหญ่เลย อีกแหนงนึง แล้วก็อีกหนึ่งแหนง เนาะ แหนงบักใหญ่ดีตาสะออนโอ้ บังบังกล้องก็ได้ อ๋อใบไม้บังจ้อย นี่อีกแหนงนึงมาพี่มาพี่ โอ้มีหน่อจะมีแหนงมือนี่แหนงก็เอาพี่น้องจ๋ากำลังชิ้นใหญ่นี่ ตะปุดตะปิดอยู่นี่ นี่แหนงนี่ งามงามพี่นะ แหนงเด้อนี่เด้อเตะตามลำ บ่ทันหน่อทันแหนงก็เอาเนาะบอกเคนเนาะ ตึงกันไปแหนงกับแหนงบักใหญ่บักใหญ่ นี่ตัวนี้แบบมันใหญ่เนาะ
มันเริ่มแตกแล้ว
แม่มันได้ฝนไป เมืองทางไปหาหน่อไม้เฮาพี่น้องดิ เข้ามาแล้วเจอสองหน่อจากกอนี่ยังไม่ได้อ้อมไปฝั่งพุ่น ไปเด้ <laughs> ได้ปะมืดได้นี่สติ๊กเปิดแฟลชเอาพี่น้องจ๋าเพราะว่า กอไผ่มันมืด เปิดแล้วก็ได้ส่องหาน้ำเลย สองหน่อสวยๆ ไปอ้อมไปฝั่งพุ่น ต้องมีหลายหน่อแน่เลย พี่น้องจ๋าพี่หน่อพี่ เข้ามาได้ผู้เดียวอึ๊บ ติ๊กสิฮักเอาดอก เคนบ่ต้องเข้ามาเด้อ อืม อุ้ย อึ๊บยากขนาดพี่น้องจ๋าติ๊กแทบคุกเข่าเลยตอนนี้ <laughs> คุกเข่าเพื่อนขี้ต้มแบบนี้ ที่มันแคบเนาะ ตามสถานการณ์จ้ะเนี่ย เขามาได้แค่คนเดียว ไปไปกอใหม่จ้ะ ได้อยู่นะสองสามหน่ออยู่ อุ้ยหน่อขาวๆ กอนี้มีสองหน่อจ้าสติ๊กเปิดให้ดอกเคนเรียบร้อย บ่าวเคนทอดแต่เสียบหรือสับเด้อจ้ะมือนี่ ติ๊กบ่ใส่งานบ่าวเคนหลายดอก ให้มาเป็นหมู่สิซื้อ แหละถ้าสิให้ก็ให้ซับนี่เลยจ้ะ พอละหน่อสองหน่อก็ได้อยู่นะ พี่น้องจ๋า ฝนตกแล้วเมื่อก่อนเมื่อก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านเขาเนาะ นี่จ้ะ ฝนมาแล้วฝนมาแล้วฝนไล่แล้ว กลับกลับกลับ ฝน มาลบฝนอยู่ใต้สะพานจ้ะพี่น้อง <laughs> ให้เสียงฝนอ้าๆมาบกล้าเมื่อ เดี๋ยว <laughs> หาอย่างโพกหัวบอกเคนยันเป็นไข่ตื่ม เบิ่งผลงานเขาเลยจ้ะ ได้หน่อยได้หลายสำได้โอ้โหนักคึกๆเท่ล่ะ
อืมได้อยู่ได้
เออ เอาเทเทใส่เอาวางใส่พื้นเลยก็ได้เออ โอ้หันดี ได้หลายอยู่จ้า ส่วนมากเป็นเหนงแต่ก็หน่อยาวเลย แต่เมื่อกี้นี่ย่างออกมาหันเจออีกสองสามคนนะบ่าวเคนเนาะรถจอดบนใต้สะพานเออบนสะพานนี่สี่คันรวมรถบ่าวเคนค่ะ
เอ๊ะเลย
เออ เหมือนนัดกันมาเลยมือนี่พร้อมกันมา เท่าที่สังเกตหน่อไม้เห็นจะเป็นหน่อสูงมาแล้วเหมือนบ่มีคนมาแต่ว่ามันบ่ออกหลายคือตะกี้เลย
ใช่ อืม
มันทยอยออกเทื่อละหน่อสองหน่อเลยเนาะแต่ก่อนทำมาแล้วอุ้ยกอละห้าละหกละเจ็ดก็มี
อืม ชุดแรกเลยฮะมันออกหลาย
เนาะ อืมอันนี้เอาก็ได้หลายอยู่เด้อ เหลือแกงพอเลยนี่ค่ะสติ๊กจะเอาไปต้ม ไอ้ไว้กินกับแจ่วกะปิ
จะเริ่มเป็นแหนงแล้วบัดนี้ฮะ
แม่น
ค่อยไปป่าใหญ่เนาะเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนดีๆก่อน
แม่นจ้ะช่วงนี้พายุเข้าเนาะ
ใช่ โอ้พายุเข้า
ต้องดูแลสุขภาพก่อนจ้า
ฝนใหม่ฝนใหม่ เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ฝนนิ่งเดี๋ยวค่อยพากันเมื่อจ้ะ